ค้าผู้ต้องขัง ร้านค้าผู้ต้องขังก็จะขายอะไรบ้างนี่นะครับ ก็จะมีขนมนะครับ ขนม เบิกจากร้านค้าสงเคราะห์แหละมา ก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับปลาป๋อง นะครับ ขนมปังกะโหลกขนมปังแผ่นนะครับ แล้วก็เค้กวันเกิดนี่ เค้กวันเกิดข้างในนะครับ เคยเห็นไหมครับ เค้กวันเกิดข้างใน วันนี้นะครับ ส่วนร้านค้าเราจะมาอธิบายก่อนว่าทำไมมันต้องมีร้านค้า ผู้ต้องขัง เพราะร้านค้าสงเคราะห์เนี่ยจะเบิกได้ของตอนเช้านะครับ ตอนเช้า 8 โมงถึง 9 โมงนะครับ9โมงครึ่ง 10 โมงแล้วแต่บางเรือนจำนะครับ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเราก็ไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำนะครับ แล้วก็เป่านกหวีดทานข้าวนะครับ เป่านกหวีดทานข้าวเสร็จก็เป่านกหวีดเข้าแถว เคารพธงชาติตอน8 โมงเช้านะครับ พอ8 โมงเช้าปุ๊บนะครับ เราก็เข้าแถวเคารพธงชาติ แล้วก็เบิกของ